ถึงสถานการณ์ต่างๆนานากันอย่างแพร่หลาย และในที่สุดเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 24 กันยายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล ประจำปีพ.ศ. 2564 ณ โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ และบรรยากาศในวันนี้ก็ได้มีเหล่าบรรดาพสกนิกรมาเฝ้ารอรับเสด็จกันเป็นจำนวนมาก โดยได้มีการชูป้ายให้กำลังใจ และถือรูปของทั้งสามพระองค์ เพื่อมาเฝ้ารอรับเสด็จอีกด้วย โดยในครั้งนี้ได้มีพสกนิกรชาวไทยหลายฝ่าย ได้ชูรูปของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เพื่อแสดงความเคารพรักอีกด้วย โดยหลังจากนั้นทั้งสามพระองค์ได้เสด็จไปยังพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ แล้วทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะทรงกราบ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะทรงกราบ สำหรับวันมหิดลนั้น ซึ่งตรงกับวันที่ 24 กันยายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน และการสาธารณสุขของไทยอีกด้วย โดยเหตุการณ์ในวันนี้ก็ได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ โดยเริ่มจากอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ เฮ้เสด็จแล้ว นานๆจะทำหน้าที่เดอะแบกสักที ต้องเฮกันหน่อย ไม่คุ้มเลยปีปีหนึ่ง ค่าจ้างมาหือมาทำนิดเดียว เดี๋ยวนี้ไปกัน3คนแฮะ และแทบไม่น่าเชื่อสายตาเลยว่า เมื่อในโพสต์นี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้ถูกแชร์ออกไป โดยได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามากดถูกใจถึง 28,122 ไลค์ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเพียงเท่านั้น และก็ได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ก็แปลกดีนะ ตอนสมัยรัชกาลที่ 9 แทบจะไม่พูดถึงหรือยกย่องวันมหิดล แต่รัชกาลที่ 10 กลับให้ความสำคัญ ถึงกับประกาศเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เพิ่ม ปากบอกว่าให้ปฏิรูป แต่แซะแต่แงะทุกวัน ปฏิรูปตัวเองก่อนเหอะอาจารย์ มีพักหนึ่งที่เจ้าคุณพระไม่ได้ออกงานด้วย ส่วนชาวเน็ตก็เมนเลยว่า ถ้าไม่เห็นเจ้าคุณพระออกงานด้วย ก็แสดงว่าตัวจริงท่านไม่อยู่แล้วแน่นอน งานนี้ท่านเลยพาออกงานเป็นในๆว่า ฉันยังไม่เป็นอะไรนะจ๊ะคนไทย เสียใจด้วยนะที่ทำให้ดีใจเกอร์ หนูเข้าใจคนที่รักสถาบันกษัตริย์ชาติไทยนะ แต่ว่าได้โปรดไล่คุณประยุทธ์ให้หมดวาระในการเป็นนายกรัฐมนตรีเร็วๆสักทีค่ะ คือเขาทำให้ประเทศไทยตกต่ำมากๆ เขาดูแลคนไทยไม่ได้เลย เขาจัดการกับโรคระบาดผิดพลาด ทำให้สภาพการเงินของประชาชนตกต่ำ ได้โปรดคืนอิสระให้คนไทยด้วยค่ะ โดยอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า ฟิตเปรียย้อมผมดำ หุ่นแน่น หนุ่มขึ้นเยอะเลยครับอาจารย์ เหมือนท่านอายุ 40 ต้นๆ ไม่มีเหี่ยวย่นตามกาลเวลาเลย ซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ในวันนี้นั้นดุเดือดมาก และแถมยังได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า เรื่องนี้อาจจะเป็นตัวปลอมอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย และเป็นแค่เพียงการคาดเดาจากประชาชนบางส่วนเพียงเท่านั้น และหลังจากนั้นในวันเดียวกันนี้ เมื่อเวลา 18:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ซึ่งเรียกได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้ ต่างก็ทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นปลาบปลื้มยินดี ถึงแม้ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์กันออกไปต่างๆนานา โดยจะเห็นได้จากคอมเมนต์จากประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นั้น มักจะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นลาออก เห็นพ่อหายไปตั้งนาน คิดถึงพ่อ คิดว่าพ่อเป็นอะไร เห็นพ่อออกมาพบประชาชน ให้ประชาชนเห็นบ้างแบบนี้ ก็สบายใจว่าพ่อไม่ได้หายไปไหน อยากจะบอกพ่อว่าพลเอกประยุทธ์กำลังจะขายแผ่นดิน และคิดเหิมเกริมมากเกินไป เขาจะขายแผ่นดินที่บรรพกษัตริย์บรรพบุรุษกอบกู้มา เขามีสิทธิ์อะไรจะมาขายแผ่นดิน อยากให้พ่อปลดเขาออกไป ทำเพื่อประชาชนสักครั้งนะครับพ่อ ประชาชนก็หวังพึ่งพ่อ เพราะพลเอกประยุทธ์สร้างความเดือดร้อนเอาไว้มากมายครับ ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นและเสียงเรียกร้องจากประชาถึงสถานการณ์ต่างๆนานากันอย่าง